คือจะบอกว่าวันนี้ปีพลาดมาคือรายการเนี่ยเตรียมมาเซอร์ไพรส์กับนักคอมออีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดนักคอมแล้วอ่นี่เรื่องจริงอีกไม่กี่วันนี้จะถึงวันเกิดนักคอมแล้วพ่อพ่อมาได้ไหแต่ว่าพ่อต้องหลับตาก่อน เดี๋ยวมันต้องจัดหน่อยจัดคงจัดพร้อมเงเออจัดได้เสร็จแล้วเรียกกูมาดีไหมจัดเสร็จเรียกกูขึ้นมาอันนี้หรือยี่หรอตรงนี้โอเคลองนี้ได้ครับหลังหลังได้เดี๋ยวแบบจัดแบบอลังการเลยดีมากโอเคไหมดีสบายมามามาเอาของมาเลยพ่อพ่อเดินมาับยืดเลยพ่อพ่อขึ้นยืดเลยเรามีเรามีกรอบกรอบดูดิมันดูแล้วรู้สึกสบายตาโอ้ย รายการนี้จัดใหญ่มีแบ็กดรอปให้ถ่ายรูปด้วยใช่ใช่เาเดี๋ยวแล้วคุณมาร่วมงานด้วยป่ะมาร่วมงานนะครเอาตายถ้าคุณไม่ให้เกียรติงานคุณถอดเสื้อออกสีดำสีดำเอาสีดำพอแล้วคอมชอบพี่ครับขอเพลงแบบว่าให้มันเหมาะเงางามวันเกิดของพ่อเลยครับแต่พี่นะโอเคครับโอเคสุสานวันเกิดพ่อัสดีครับ ច <Gã entender> <iliz> ូលលោក <t> អឺប <avez> ៉ាត្រ ะปพารู้ยังไงบอพารยังไงสุดยอเารอยู่ว่ากนะักนร้องไห้มาพลัดพลากขอบคุณมากนะที่มางานนะขอบคุณมากนะ ลกมลานไปมาวันเกิดนี่มันเพลงมอร้องห้ไอ้บ้าดิคือทาไมแฮปปี้เบ t ร์เดย์ทูยูมันซ้ำงานอื่นอ่ามันเหมือนคนอื่นอันนี้แหวกไงเอาไว้จ่าให้ผมน